Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้พี่ปาวานกับน้องฉลามมาเล่นของเล่นหยอดเหรียญกันครับ
ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
ครับหยอดเหรียญเหรออยากหยอดเหรียญขับรถไฟเหรอ อ้าวเดี๋ยวพ่อหยิบเหรียญก่อน อ้าว หยอดตรงไหนเราหยอดตรงไหน นี่หยอดข้างล่างนี่ครับมาพ่อหยอดให้นี่หยอดตรงนี้ หยอดข้างบนหยอดข้างบน <laughs> เราจะหยอดได้ไหมพ่อหยอดให้ไหมนี่หยอดเข้ารูนี้ เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว อ้าว หล่นอีกแล้วอ่ะ งี้ต้องไปขับอย่างอื่นแล้ว ขับรถไฟไม่ได้แล้วครับ เออให้พ่อหยอดให้อ่ะ หรือจะไปขับอย่างอื่นอ๋อเปลี่ยนใจแล้วนะจะไปขับอย่างอื่นแทนแล้วนะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่วานมาเล่นของเล่นหยอดเหรียญใช่ไหมพี่วานจะเล่นอะไรลูกตัวแรก หนูจะเล่นหุ่นยนต์ใช่ไหมได้เลยครับเอาเหรียญไปเลย หยอดเหรียญเองเลยนะครับ
เดีย
อันนี้ขับเหรอ ขับเครื่องบินเหรอ อันนี้คือรถถังเหรอหรือรถจรวด
คุณรถถังอ่ะ
อันนี้คือรถถัง
ถ่ายอะอยากลงช็อต
ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ปาวานกับน้องฉลามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ